มาเบิ่งหน่อไม้คือเก่าล่ะจ้า หลังจากที่เราเก็บไปสองมื้อที่แล้วก็ยังมีอยู่ นี่ขึ้นมาใหม่อีกแล้ว โอ้ยาวตัวนี้ นี่นี่นี่พอเอาแล้ว อืม อืม พอเอาแล้ว เอาไปต้ม อีก นี่ โอ้พี่พี่พี่ เฮ้ นี่จ้า ฮึบหักเอาเลย บ่มีแนวอันนี้เด้เราต้องใส่มือเอา ทางนี้มีบ่ บ่มี กำลังขึ้นมาพี่นะ กำลังขึ้นมาอีก อุ้ยข้างในจะได้เสียวได้ เอ๊ะ ฮึบ คำซ่าสิ อันดังไฟเราก็เอาไปต้มเที่ยเดียวเลยจ้ะ พี่ โอ้ กอก็บ่ใหญ่เด้อจ้ะนี่ เรียงกันอยู่นี่ ทันอยู่เด้อนี่เด้อ อุ้ยนี่เด้หน่อหนึ่งก็บ่เห็นโอ้ตาเอ้ยสิไปหาได้บ่ล่ะหักเอาเลย นี่หักอย่างเดียวที่ทางนี้ก็มีอีก โอ้ยจั่งใดคือบ่เห็นหน่อไม้นั่นบ่เห็นหน่อไม้เห็นหน่อไม้กำลังขึ้นมาอีกว่าซั่นโอ้ยจักแม่นหยังดอกสไปต้มใส่ตู้เย็นไว้อันนี้มันน้อยอยู่อันนี้หน่อนางดินบ่นี่ได้พอต้มละนี่ได้พอต้มแล้วจ้ะโอ้ยสไปซุมเกิดก็เกิดมีมีอยู่ได้อีกเทื่อหนึ่งฝนตกมากะจะเกิดใหม่นี่โอ้ยมันเกิดมาเรื่อยๆตัวนี้เอ้าบ่เห็นหน่อนี่เบิ่งดูนี่นี่สไปเอ้ยโอ้เรียกไล่เสียงนี่บักนี่เลยไปคุณน่ะเบิ่งมัน เอาไว้ก็บ่มีคนกินได้ละจ้าตอนนี้ละจ้าหน่อไม้ไปต้มแล้ว